หลายคลิปนะคะ ถ้าใครติดตามมินนะคะว่าเออมินน่ะชอบใช้ชีวิตอยู่ในไทยมากกว่าอเมริกาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ เอาจริง ๆ ก็มันก็มีส่วนจริงนะมินรู้สึกว่าการที่มินอยู่ไทยอ่ะมินใช้ชีวิตคุ้มกว่าในแต่ละวัน เพราะว่ามันมีที่ไปเยอะมากๆอะทุกคนทั้งคาเฟ่หรือเดินห้างหรือไปแบบไวน์บาร์ซึ่งมินชอบดื่มไวน์มากๆเลยนะมันมีที่ไปเยอะมากแล้ว budget ของมันในการใช้จ่ายเงินแต่ละวันอะ1,000 2,000 บาทเนี่ยมันใช้ชีวิตคุ้มมากๆในหนึ่งวัน ซึ่งมันต่างจากอเมริกามากจริงจริงแหละที่ว่าในอเมริกามันหาเงินได้เยอะกว่า แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันแพงมากเลยนะตัวเธอไปว่าใครจะเชื่อคะในขณะเดียวกันเนี่ยทุกวันนี้มินทำงานได้เดือนหนึ่งถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 7-8 หมื่นบาทไทยบาทนะแล้วก็สามีก็คือทำงานก็ไม่เคยรู้ตัวเลขของเงินเดือนสามีตัวเองนะเอาจริงๆแต่ว่านางก็ดูแลค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะมินไม่ได้ใช้เงินตัวเองนะคะทุกวันนี้ซึ่งนางพูดออกมาเองเลยนะคะว่าตอนที่เราอยู่ไทยอะสามีทำงานคนเดียวนะคะ ซึ่งเราเช่าคอนโดอยู่นะทุกคนอยู่ทองหล่อเดือนหนึ่งประมาณ 55,000 55,000เออแล้วก็ส่งลูกเรียนด้วยแล้วก็เงินเดือนเมียด้วยทำงานคนเดียวนะเออนั่นแหละนางบอกว่าบวกลบคูณหารตัวเลขแล้ว ตอนอยู่ไทยประหยัดกว่า มีเงินเก็บเหลือเยอะกว่า มินคือแบบไปไม่เป็นทั้งที่ตอนเนี้ยเราอยู่อเมริกา 2 คนทำงาน 2 คนแล้วมินก็มีเงินเดือนประมาณ 65,000ขั้นต่ำอะแต่ว่าสามีบอกว่าเงินเก็บตอนเนี้ย <laughs> คือน้อยกว่าตอนที่เราอยู่ไทยทั้งๆที่นางทำงานคนเดียว คือฟังแล้วมันก็สะเทือนใจอะทุกคนจากที่แบบก็ฉันคิดถึงเมืองไทยอยู่แล้ว พอได้ยินอะไรแบบนี้แล้วมันแบบอยากกลับเลยอะ <laughs> แต่กลับไปได้นะคะ งานของสามีคือต้องอยู่อเมริกา อย่างว่าแหละ มินรักเขาสีทนได้